ครับผมสำหรับลิกนี้นะครับจะเป็นการเล่น3โน้ตต่อสายเหมือนเดิมแต่เราจะเริ่มแบบเข้ามาอยู่ในสเกลเป็น C major นะครับ แต่ผมจะเริ่มจากตัว B ครับ สาย4นะครับ ก็คือสาย4ช่องที่9 10 12สาย3เหมือนกันนะครับ9 10 12สังเกตว่าสาย4กับ3เหมือนกัน ต่อมา สาย2กับสาย1จะเล่นเหมือนกันนะครับมีช่องที่10 12 13สาย1 10 12 13จะเป็นนี้ พอเล่นต่อกันนะครับทีนี้มาสังเกตมือขวาผมจะดีดลงก่อน ลงขึ้นลง ขึ้นลงขึ้น ลงขึ้นลง ขึ้นลงขึ้น ทีนี้ไล่ขึ้นมา ประมาณนี้นะครับก็ฝึกจาก วิธีการนี้มันจะทำให้เราฝึกความสัมพันธ์ของการดีดมือขวา alternate picking แล้วก็ส่วนมือซ้ายเนี่ยเราจะได้นิ้วชี้กลางก้อยนะชุดแรกชุดต่อมา ชุดตัวนี้เราจะได้ชี้นางก้อย แล้วก็แบบฝึกหัดนี้มันยังจะช่วยมือใหม่นะครับที่ บอกว่านิ้วก้อยไม่มีแรงนิ้วนางไม่มีแรงนิ้วก้อยกับนิ้วกลางไม่ทำงานไม่ผสมไม่ประสานกันช่วยตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็พยายามเล่นให้มันชัดทุกตัว หาลง ทีนี้แนะนำวิธีการฝึกอีกวิธีหนึ่งก็คือถ้าใครมือใหม่จริงๆให้ฝึกทีละ2สายก่อนนะครับ คู่4กับคู่3ต่อมาคู่1กับ2อะไรประมาณนี้ ก็จะช่วยได้สุดท้ายเราค่อยเอามาผสมกัน ก็จะช่วยได้นะครับโอเคใครชอบใจลิกแบบนี้อยากติดตามบ่อยๆก็อย่าลืม follow ไว้แล้วก็ฝากกดหัวใจกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมาทำคลิปสอนดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับ